ยิ้มหน่อยสิให้มันสมกับเป็นลูกผู้หญิงหน่อยสิอุตส่าห์ติดกิฟต์ให้น่ะ ฮะเป็นลูกผู้หญิงหรือเปล่า เป็นลูกผู้หญิงหรือเปล่านี่กระเซาะกระเซิงสภาพอ่ะ ไหนดูสิ ดีนะขี้ตรงขี้ตาไม่ไหลด้วยอ่ะ ไหนดูหน้าสิสวยยังสวยยัง มองอยู่แต่อะไรเนี่ยมองแต่หาแนวกิน หวีขนก็ไม่ได้หวีเลย สวัสดีค่ะสิ เดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวสิช้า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 อ่ะ เออเหอ เดี๋ยวแม่ให้แปรงฟันหนึ่งอันเข้าใจไหม นะคนสวยอ่ะค่ะต้องให้พร้อมกันเพราะให้ทีละครั้งแล้วแบบเดี๋ยวพออีกตัวขึ้นมาแล้วอีกตัวไม่ได้อ่ะมันก็จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นพาเพลินกินไก่อบไปก่อนอ่ะ ไปแล้วก็รอก่อนรอแม่ก่อนนะ เข้าใจป่ะแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงพาหนูไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาถ่ายงานกัน ไปเหมือนเดิมทุกวันไป ใช่บ้านนี้กินน้ำเก่งทั้งคนทั้งหมาเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะไปค่ะ เร็ว ไป มา โอ้ยหล่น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 ไปอื้อกันไปเลยเออ เอาชามข้าวน้องไม่แย่งหรอก เอออยู่ตรงนั้นก่อนประตูเปิดเออต้องไปเกยประจันเขาจะครอบหัวป้าแล้วไป เอาไปเดินนำหน้าไป เออเออหมุนสลบแล้วก่อน อ่านั่งลงนั่งลงสวัสดีค่ะก่อนพาเพลิน ดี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 ๆดูมันเชื่อฟังเกิน แล้วจิ๋วอ่ะ จิ๋วกินแล้วกินตั้งแต่กี่โมง กินตั้งแต่แปดโมง กินแล้วไม่ต้องกิน เข้าใจไหม เออไปหาปลานู่นปลาไปเล่นกับปลาไป ไม่แย่งข้าวพี่เพลินนะ เออเออ หยุดนะ วนเวียนวนเวียน ไปหาป้าก่อนเลย ไปหาป้าไปหาป้าวนเวียนอยู่ตรงนี้ไม่เอาไม่เอาลูกค้ามาลูกลูกค้ามา ไปเห็นไหมมันปล่อยไม่ได้มันจะวิ่งไปที่กวนที่ร้านอ่ะไปไปไป เห็นปะรู้รู้ยังรู้ยังว่าทำไมติดประจัน เห็นปะมีผลไม้เสิร์ฟตลอด เสิร์ฟตลอดเวลา นี่เห็นไหม มาเลยมาเลยกลับมากลับมาพอพอพอ <laughs> เออเออเออ ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วอย่ามานั่นนั่น จะเอาชาม พอพอกลับมากลับมา เร็วเอ้ยมันนั่นมันนั่นลิงหลอกเจ้าอ่ะอีลิง อะไรอีลิง อ่ะลุกมาใส่เสื้อเร็วพาเพลินลุกมาใส่เสื้อ เร็วเร็ว พาเพลิน เออลุกมาใส่เสื้อพาเพลินด้วยหันษาด้วยเอออ่ะเออ ใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วก็ต้องให้ขนมอ่ะสวัสดีค่ะก่อน พี่จิ๋วว่าสวัสดีค่ะเก่ง อ่ะพี่เพลิน น้องหันอ้าวไป อ่ะแยกย้ายแยกย้ายคนละหนึ่งชิ้น ไปหันเข้าที่เออเดี๋ยวสองทุ่มจะพาไปฉี่เข้าใจป่ะ อ่ะนอนก่อนเพิ่งทุ่มหนึ่งเข้าใจไหม ไม่ต้องเดินตามหนูไปหาพี่เพลินหนูไปเอ้ยไม่ใช่ไปหาป้าสิอย่านะอย่าโดนตีอีกนะ อย่านะ ใครใครมันไม่กลัวแม่กลัวอะไรเลย ไปให้ป้าไปพี่เพลินไปให้ป้ากอดหน่อยลูกเร็วๆไป ป้าพี่ให้ป้ากอดหน่อยป้าคนเก่งป้าแล้วๆไปให้ป้ากอดหน่อย ไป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 ให้ป้ากอดก่อน เออวันนี้หนูไม่สบายหนูไม่สบายท้องหนูอ้วกออกมาอาหารไม่ย่อย เออป้าก็ไม่อยู่อยู่กับแม่น้องก็ไปช่วยดมๆพี่ว่าว่าเป็นอะไร เออพอน้องดมๆพี่เสร็จน้องก็เดินไปเยี่ยวที่เบาะเลย <laughs> วันนี้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเสร็จ แล้วก็ ดีมันไม่เยี่ยวบนผ้าปูที่นอนแม่เพราะแม่โอ๋อะเอาแผ่นรองฉี่อะมาปูบนที่นอนเต็มเลยเพราะว่ากลัวพาเพลินจะอ้วกเพราะมันกำลังหาหาที่อ้วกอยู่ว่าอย่าลงคลิปให้ดูนะคะถ่ายถ่ายคลิปไว้เพื่อที่จะไว้ให้คุณหมอดู ว่าอาการเป็นแบบนี้ทุกครั้งเวลาเป็นแล้วไม่เคยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิป คือตกใจอ่าถ้าเกิดเป็นน้องหมาที่ที่อยู่จะบอกว่าไงนะอยู่หมาจรอ่ะหรือหรืออยู่ข้างนอกอ่ะเขาก็คงจะแทะหญ้าแทะตะไคร้แทะอะไรกินเพื่อให้ระคายคอแล้วก็อ้วกออกมาใช่ไหมแต่พาเพลินอ่ะอยู่ในห้อง ก็เดินเลียพื้นห้องทั้งห้องแม่โอก็โทรปรึกษาลุงหมอ ลุงหมอก็ถามว่าคุณโอใช้น้ำยาอะไรเช็ดพื้นไหมเราก็บอกน้ำเปล่าค่ะงั้นคุณหมอเขาบอกงั้นพฤติกรรมแบบนี้มันเกี่ยวกับอาหารอาหารไม่ย่อยเขาพยายามจะขย้อนออกมาแล้วคือเสียงพาเพลินขากขากที่จะอ้วกอ่ะก็เข้าไปในเสียงโทรศัพท์ให้ลุงหมอได้ยินตลอดลุงหมอเขาบอกอืมเนี่ยเขาพยายามจะออกเอาออกมาคุณโอไม่ต้องมาหาผมหรอกครับ ให้พาเพลินอ้วกให้สบายแล้วก็พานั่งรถเล่น <laughs> เดี๋ยวก็หาย เออลุงหมอก็บอกแบบนี้แม่โอก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้ว่าเออเนี่ยอาการเป็นเป็นแบบนี้เดี๋ยวพอคราวต่อไปบอกว่าถ้าเป็นอีกตกใจอะไรเงี้ยจะได้มีเทปให้มีคลิปให้หมอได้ดู ชัดๆเอ้ยคราวที่แล้วที่รีบฉุกเฉินตอนสี่ทุ่มไปทองหล่อก็อาการแบบนี้แหละค่ะ พอไม่รู้ แต่มันก็ไม่ดีเพราะพาเพลินกินอาหารเร็วแล้วไม่เคี้ยว ที่ออกมาเนี่ยเป็นชิ้นๆหมดเลยแอปเปิลเป็นชิ้นๆใบไม้เป็นใบๆ
หนูไม่เกี่ยวอ่ะ
เออ เดี๋ยวต้องให้ลองใช้จานแบบว่า slow feed แล้วมั้งเนี่ย เรื่องผลไม้เนี่ยก็คุยกับป้าจันแล้วว่าคงปั่น ปั่นแล้วใส่ ชิ้นเล็กมันก็ไม่เคี้ยว ชิ้นใหญ่มันก็ไม่เคี้ยว
ก็ยังมัน ย่อยมั่ง
ก็เลยคิดว่าปั่นแล้วก็ ปั่นน้ำแล้วก็ทำใส่ในเนี่ยค่ะทำเป็นในบล็อกน้ำแข็งอ่ะเออให้กินแบบนั้นอ่ะ
หนูต้องกินใส่ยางแล้วป่ะเนี่ย
ป้าบอกอุปจันว่าต้องให้อาหารทั้งใส่ยางหรือเปล่า <laughs> อ่ะโอเคแล้วเสร็จเสร็จสำหรับวันนี้ที่อาการของคุณพาเพลินที่ไม่สบาย นะโอเคนะ ฝันดีก่อนนะคะทุกคนเขาบอกก็คือฉายาเขาว่าคือจ่อยสีผู้บอบบางค่ะ
สีผู้บอบบางนะ
เยี่ยวเยี่ยวตลอดเวลา
ไม่ไฮไฮเปอร์ตลอดเวลา
แล้วคือใส่กางเกงในให้เนี่ย ก็ฉี่ไม่รู้เรื่องก็เลยคิดว่าเดี๋ยวตกกลางคืนกลางคืนก็เลยคุยกับป้าว่าถอดไม่ต้องใส่ให้ เพราะเดี๋ยวต้องลุกขึ้นมาฉี่เก็บฉี่ตอนตีสามตีสี่อีกค่ะ แล้วอย่างพอประจำเดือนใกล้หมดอ่ะหันษามัน กระวนกระวายมีอาการหนหวยเหมือนแพนด้าค่ะ เหมือนอยากลงไปข้างล่างเหมือนอยากแบบกระสับกระส่าย
สายขี้มาปะเนี่ย
ไม่ขี้หันษาไม่ได้ขี้ ไป พอได้แล้วไปไปไปพี่เพลินโอ๊ยเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมอะไรเนี่ย เห็นไหม ตกบ้างไหมหางอะกลัวบ้างไหมกลัวแม่บ้างไหม
ไปนอนกับแม่
วันนี้หันษาโดนแม่เอาเพลียเยอะมากเลยนะเพลียหลายทีเลยค่ะ ยังไม่รู้สึกไม่ไม่เข็ดไม่กลัวด้วย ยังยังยัง เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ย
มันดื้อ
ดื้อดื้อมากอ่ะในบรรดาลูกสามตัว
เออถูกต้องเลย ที่ไหนดื้อมันดื้อ
เนาะพี่เพิร์ลบอกมันดื้อใช่ไหมลูกเออมานี่ก่อนไม่ไม่อะไรเอาอะไรเอาลูกบอลเหรอ อ๋อคิดว่าจะไปรอคังเนี่ยนี่อะไรเนี่ยหลุดติดมือเนื้อแม่ปะวะ ดูอ่ะพี่เพลิร์นขึ้นไปนอนตรงนู้นละโอเค อ่ะพี่เพลิร์นเข้านอนเล่นลูกบอลไปละ นะวันนี้แม่ก็ตกใจแต่ด้วยความที่มีประสบการณ์มาแล้วสองครั้ง ก็เลยแบบไม่ได้อะไรมาก ก็แต่ก็แต่ก็โทรหาลุงหมอ <laughs> ไม่ได้อะไรมากแต่ก็โทรหาลุงหมอนะ <laughs> ไม่ได้คือคือแบบให้ให้ให้แบบว่า มีได้ยินได้ยินได้คุยกับหมอแล้วชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ้าวเฮ้ย เออเฮ้ยใครมา ใครมาคนสวยใครมา สบายท้องพอได้ออกออกมาแล้วก็ ดีขึ้นค่ะ อย่าตัดหน้าตัดหลังเนี่ยเนี่ยมันไม่มีมารยาทอ่ะเนี่ยยังอะไรของมันอะดู ไปดูทีวีปะนู่นดูหนังนู่นไปเออนั่นน่ะ หนังเรื่องอะไรนะดูซิเนี่ยพี่จ๋ายด้วยนู่นน่ะเออโฟคิงมีพี่จ๋ายด้วยนะปะ รู้ป่ะ อยู่นั่งดิเนี่ย ท่านั่งไม่เปลี่ยนแปลง ไปดูหนังปะเอาน้องหมาไปด้วยน้องหมาก็อ่ะ เพลียแล้วเดี๋ยวให้ป้าเขาเอฟใน อีเกียให้ใหม่ อ่ะไปนะคะโอเคนะเออนอน